อาหารรื้อตู้เย็น เห็นปอเปี๊ยะอยู่สามอันอยู่ในช่องฟรีซ ก็สิเอามาทอดเฮ็ดเมี่ยงกินเนาะจ้า ปูพรมด้วยผักสลัด ตัดปอเปี๊ยะให้เป็นชิ้นพอดีคำ วางลงไปทีละอันให้มันเป็นตากิน ไผมีผักหยังก็ใส่ ส่วนอันนี้ใบผักหอมเปรย์ เฮ็ดแล้วก็ฟ้าวกินเลยเด้ เดี๋ยวบักถั่วดินมันสิบ่กรอบ ของมักของชอบก็คือบักพริก ปาดลงไปนำ มันสิบ่เผ็ด มันสิบ่ซู่ซ่า มันสิบ่สะใจ เหยาะซอสน้ำจิ้มไก่ รสชาติกลมกล่อมกว่าไผ เป็นหยังมึงคือบ่ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด ข้อยขี้คร้านเฮ็ด
กราบสวัสดีจ้า มาเลยจ้า มากินเมี่ยงปอเปี๊ยะนำสาวกสินธุ์ บ่เฮ็ดได้เฮ็ดเพื่อผู้ใด <laughs> เมี่ยงปอเปี๊ยะ กิน คันกินปกติมันก็สิเป็นเมี่ยงปกติเนาะ กินแบบนี้มันจั่งสิแซ่บ บาดคอดีเป็นหยัง เอาคือแซ่บบักคัก หอม หอมเปรย์ ไปเฮ็ดกินแบบนี้ได้จั่งแซ่บ จิ้มน้ำจิ้มกินซื่อๆ มันธรรมดา กินแล้วหยุดไม่ได้ ให้พ่อใหญ่กินแบบนี้เนาะ พ่อใหญ่ลดความอ้วนเนี่ย คือสิดี ลาวมักๆ เลย เดี๋ยวโจ้ไปถามได้อยู่ หอม อ๋อ